สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เข้าสู่บทเรียนวิชาทัศนศิลป์ ครั้งที่ สาม ซึ่งจัดสอนโดยคุณครูกัญญวี เทียนขุน หรือคุณครูก๊อฟค่ะ จากการเรียนครั้งที่แล้วนะคะ เราอยู่ในเรื่องของลักษณะจังหวะในทางทัศนศิลป์มีทั้งหมด สี่ แบบนะคะ และในใบงานที่เราได้ทำไปแล้วนะคะ ก็คือใบงานที่สอง เรื่องจังหวะแบบสลับไปมานั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอชื่นชมในความตั้งใจของนักเรียนทุกคน นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ วาดภาพออกมาได้สวยงาม แล้วก็มีการตกแต่งชิ้นงานนะคะ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนั่นเอง ขอชื่นชมมากๆเลย เก่งมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็จะขอสรุปจากใบงานที่แล้วนะคะ เราทำใบงานเรื่องของจังหวะแบบสลับไปมา นั่นหมายถึงการจัดช่วงจังหวะของสิ่งที่มีลักษณะแตกต่างกัน นำมาวางสลับกันไปมาอย่างต่อเนื่อง จะทำให้ภาพนั้นเกิดความสวยงาม และก็น่าสนใจเพิ่มขึ้นนะคะ ดังตัวอย่างเป็นรูปของลวดลายผ้านะคะ มีลายดอกไม้แล้วก็ใบไม้สลับไปมาได้อย่างสวยงามและก็น่าสนใจเลยค่ะ มาทบทวนกันหน่อยนะคะ เรายังอยู่ในบทที่หนึ่งนะคะ ทัศนศิลป์น่ารู้ เรายังเรียนในเรื่องของจังหวะและตำแหน่งกับสิ่งแวดล้อมในงานทัศนศิลป์กันนะคะ และในบทนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของจังหวะและตำแหน่งนั่นเอง เราจะทบทวนจนกว่าเราจะจำได้แล้วก็เข้าใจนะคะ จังหวะนะคะแบ่งออกเป็นสี่ลักษณะนะคะ หนึ่งก็คือจังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกันที่นักเรียนได้ทำไปแล้ว สอง ก็คือจังหวะแบบสลับไปมานะคะ ที่เพิ่งทำล่าสุดเลย ส่วนจังหวะแบบที่สาม คือจังหวะแบบไหลลื่นนะคะ และสุดท้ายก็คือจังหวะแบบที่มีการลดหลั่น จังหวะแบบแรกนะคะ ก็คือจังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกันนะคะ คอนเซปต์ก็คือเป็นสิ่งที่มีลักษณะแบบเดียวกันนะคะ มาวางต่อเนื่องกัน มีระยะห่างเท่าๆกัน จะทำให้จังหวะแบบนี้นะคะ ดูแล้วเป็นระเบียบ ส่วนจังหวะแบบที่สองนะคะ ก็คือจังหวะแบบสลับไปมา คอนเซปต์ก็คือเป็นสิ่งที่มีลักษณะต่างกันนะคะ นำมาวางสลับกันหลายชิ้นเลยอย่างต่อเนื่องนะคะ จะทำให้ชิ้นงานนั้นดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ส่วนจังหวะแบบที่สามนะคะ ก็คือจังหวะแบบไหลลื่นนะคะ คอนเซปต์คือจัดช่วงจังหวะให้ได้ความรู้สึกต่อเนื่องนะคะ เชื่อมโยง ทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการใช้เส้นโค้งนะคะ หรือว่าเส้นขดก้นหอยเป็นหลัก จะทำให้ภาพนั้นดูเหมือนกับว่าเคลื่อนไหวอยู่นั่นเอง และจังหวะแบบสุดท้ายค่ะก็คือจังหวะแบบที่มีการลดหลั่นนะคะ คอนเซปต์ก็คือการจัดจังหวะของวัตถุที่มีการเรียงต่อกันนะคะ จะเรียงจากใหญ่ไปหาเล็ก จะเรียงจากเล็กไปหาใหญ่ หรืออาจจะมีการเรียงจากสีอ่อนไปหาสีแก่นะคะ เรียงจากผิวเรียบไปหาผิวหยาบก็ได้นะคะ จะทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของระยะและปริมาณที่เพิ่มขึ้นหรือว่าน้อยลงค่ะ สรุปความรู้ในครั้งนี้นะคะ วันนี้เรายังเรียนบทที่หนึ่งเรื่องของทัศนศิลป์น่ารู้นะคะ เป็นเรื่องของจังหวะและตำแหน่งในงานทัศนศิลป์ แบ่งออกได้เป็นสี่แบบนะคะ หนึ่งก็คือจังหวะแบบเหมือนกันหรือซ้ำกัน สองก็คือจังหวะแบบสลับไปมา สามคือจังหวะแบบไหลลื่น และสุดท้ายคือจังหวะแบบที่มีการลดหลั่น วันนี้นะคะเราเน้นพิเศษเป็นเรื่องของจังหวะแบบไหลลื่นนะคะ ก็คือการจัดจังหวะให้เกิดความรู้สึกต่อเนื่องเชื่อมโยงนะคะ ทำให้รู้สึกว่ามีการเคลื่อนไหวอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้เส้นโค้งหรือว่าการใช้เส้นขดก้นหอยนะคะ การจัดจังหวะแบบนี้จะทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับว่ามันกำลังเคลื่อนไหวอยู่นั่นเอง ช่วงพบคุณครูผู้สอน
สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยคุณครูก็ขอชื่นชมนะคะ ผลงานของนักเรียนชั้นป ห้า ที่ส่งกันเข้ามาก่อนนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยมีความตั้งใจในการทำชิ้นงานวิชาศิลปะดีเยี่ยมเลย ก็ขอชื่นชมด้วยนะคะ และคุณครูขอฝากในเรื่องของการระบายสีไม้นิดนึงนะคะ เราควรที่จะระบายสีพื้นหลังมาด้วย เพราะถ้านักเรียนไม่ระบายสีพื้นหลังมานะคะ ก็จะทำให้ชิ้นงานนั้นดูแล้วไม่เสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ควรที่จะระบายสีพื้นหลังมาส่งครูด้วยในการทำงานส่งทุกครั้งนะคะ และเพื่อความสวยงามมากขึ้นก็ควรที่จะตัดเส้นชิ้นงานมาด้วย จะทำให้ชิ้นงานนั้นนะคะ ดูแล้วโดดเด่นสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราจะเข้าสู่กิจกรรมกันเลยนะคะ
และกิจกรรมในวันนี้นะคะก็คือใบงานจังหวะแบบไหลลื่นนะคะ เป็นจังหวะแบบที่สามนั่นเอง ให้นักเรียนวาดภาพสิ่งที่ชอบ ทีนี้การวาดภาพสิ่งที่ชอบนะคะ คุณครูขอให้เป็นรูปภาพนะคะ ไม่ขอเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ ขอให้เป็นรูปที่มีรายละเอียดนิดนึงนะคะ เช่นรูปนกรูปแมวรูปสุนัขเป็นต้นนะคะ เน้นการใช้เส้นโค้งหรือเส้นขดก้นหอยนะคะแล้วจัดวางภาพเนี่ยโดยใช้การจัดจังหวะแบบไหลลื่น ทำให้ภาพดูแล้วเหมือนกับว่าเคลื่อนไหวอยู่นะคะ แล้วก็ตกแต่งระบายสีไม้ให้สวยงาม ไม่อนุญาตให้ใช้เทคโนโลยีในการวาดภาพระบายสีมาส่งนะคะ
เหมือนเดิมนะคะ ใครที่สะดวกปริ้นใบงานสามารถที่จะปริ้นใบงานและลงมือทำได้เลย หรือใครที่ไม่สะดวกในการปริ้นนะคะ ก็สามารถทำลงในกระดาษ เอ สี่ พร้อมกับตีกรอบให้เรียบร้อย ดังตัวอย่างที่คุณครูให้ไว้ได้นะคะ
และอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ
และอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ได้แก่ หนึ่ง ใบงานหรือกระดาษ เอ สี่ ใบงานนี้ครูจะแนบไว้ให้นะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะปริ้นแล้วก็เอามาทำได้เลย อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลด้วยนะคะ หรือใครที่ไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถที่จะใช้กระดาษ เอ สี่ ธรรมดาเนี่ยแหละ ตีกรอบให้เรียบร้อย ซึ่งคุณครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ สอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพ เช่น ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด และ สาม ค่ะ สีที่เราจะใช้ในวันนี้ นั่นก็คือสีไม้นั่นเอง
ถ้าพร้อมแล้วเราจะเข้าสู่กิจกรรมกันเลยนะคะ
วันนี้นะคะเหมือนเดิมขอสาธิตสำหรับคนที่ทำลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะ เราจะเริ่มจากการตีกรอบนะคะ พยายามตีกรอบให้อยู่ตรงกลางกรอบนะคะ แล้วก็ตีให้ตรงนิดนึงนะคะ ใช้ไม้บรรทัดในการตีนะคะ กรอบที่นักเรียนตีก็อย่ามีขนาดที่ใหญ่จนเกินไปนะคะ หรือว่าเล็กจนเกินไปนะคะ ให้พอดีกับใบงานที่ครูให้จะได้ทำแล้วไม่ต้องระบายสีเยอะนะคะ จะได้ไม่เหนื่อย จากนั้นนะคะทำการเขียนชื่อใบงานเหมือนเดิมนะคะ เป็นใบงานที่สาม เรื่องจังหวะแบบไหลลื่นและอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยทุกครั้งในการส่งงานด้วยนะคะจากนั้นนะคะคุณครูก็จะเริ่มสาธิตนะคะ การวาดจังหวะแบบไหลลื่นเป็นรูปปลาแล้วกันนะคะ โดยเน้นการใช้เส้นโค้งนะคะ เป็นหลักก็จะทำให้ภาพนั้นดูแล้วอ่อนช้อยนะคะ ดูกับเหมือนว่าปลาตัวนี้กำลังเคลื่อนไหวอยู่ ในการวาดปลานะคะ คุณครูก็จะวาดปลาหลายตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้เส้นโค้งนะคะ สลับไปมานะคะ มีโค้งซ้ายบ้าง โค้งขวาบ้าง จะได้ดูแล้วเป็นธรรมชาตินะคะ เน้นการใช้เส้นโค้งนะคะ ก็จะทำให้ปลาที่คุณครูวาดดูรู้สึกอ่อนช้อยนะคะ รู้สึกเหมือนกับว่ามันกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะคะ ดูแล้วเป็นธรรมชาตินั่นเอง และเมื่อวาดเสร็จนะคะ ก็อย่าลืมวาดภาพฉากพื้นหลังด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ฉากพื้นหลังครูก็เน้นนะคะ ในเรื่องของการใช้เส้นโค้ง และจากนั้นเราก็จะลงมือระบายสีกันนะคะ วิธีการระบายสีไม้ให้สวยนะคะ ก็คือระบายไปในทิศทางเดียวกันนะคะ จะสังเกตเห็นว่าครูระบายเรียบมากนะคะ แล้วก็พยายามระบายไปในทิศทางเดียวกันนะคะ และที่สำคัญระบายพื้นหลังมาส่งด้วยนะคะ ก็จะทำให้ชิ้นงานของเราดูสวยงามมากขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะคุณครูก็ขอเพิ่มนะคะลายเส้นขดก้นหอยให้ออกมาเป็นลักษณะเส้นปะนะคะ เพื่อความชัดเจนของจังหวะแบบไหลลื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ลงรายละเอียดนะคะ เมื่อทำเสร็จก็ตัดเส้นนะคะ ด้วยสีดำให้เรียบร้อย ก็จะทำให้ชิ้นงานของเราดูแล้วชัดเจน โดดเด่นเด่นชัดนะคะ มากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วนะคะสำหรับใบงานที่สามเรื่องจังหวะแบบไหลลื่นนะคะ งานชิ้นนี้นะคะไม่อนุญาตให้ลอกคุณครูนะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบได้นะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงรูปสัตว์นะคะ เปลี่ยนแปลงพื้นหลังก็ได้นะคะ แต่ขออย่าก๊อปปี้คุณครู ห้ามเหมือนคุณครูเป๊ะนะคะ แบบนี้ไม่เอา ต้องการดูไอเดียของนักเรียนนะคะว่านักเรียนเนี่ยมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์แบบไหนบ้างนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่จำเป็นต้องลอกคุณครูนะคะ และคุณครูคิดว่านักเรียนเนี่ยน่าจะมีจินตนาการที่น่ารักนะคะ แล้วก็น่าชมมากกว่าคุณครูนะคะ จะคอยดูชิ้นงานของเด็กๆทุกคนนะคะ ว่านักเรียนจะทำผลงานออกมาได้โดดเด่นแค่ไหนกัน
และสุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์ในครั้งหน้านะคะ ก็ขอให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมกันในครั้งหน้า ซึ่งคุณครูได้มีการโพสต์แจ้งนักเรียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าอาทิตย์หน้านั้นเราจะเตรียมวัสดุอุปกรณ์อะไรกันมาบ้างนะคะ และทำงานด้วยความตั้งใจนะคะ มีความสุขในการทำไม่ต้องรีบทำงานมาส่งนะคะ ขอให้ชิ้นงานนั้นมีความสวยงามมากที่สุดนะคะ และคุณครูก็จะรอตรวจชิ้นงานของนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วพบกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ